สวัสดีครับอยู่กับผม Wafer Crypto นะครับ คลิปนี้จะมาแชร์เทคนิคการเข้าเทรดฟิวเจอร์นะครับทำกำไรไปกว่า 200%นะครับในเทรดเดียวนะ ซึ่งเทรดนี้นะก็เป็นเทรดเมื่อวันพฤหัสนะครับที่ 13 ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ ก็เป็นเทรดก่อนวันวาเลนไทน์นะ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาทำคลิปอธิบายเหตุผลการเข้าเทรดในออเดอร์นี้นะครับว่าออเดอร์นี้เนี่ยก่อนเข้าเทรดมีกระบวนการคิดและเทคนิคการเข้าเทรดอะไรบ้างเดี๋ยวเราก็ไปรับชมรับฟังคลิปนี้กันได้เลยครับ ครับก็มาอยู่กับคู่เหรียญ Layer นะครับ Layer USDT นะก็เป็นเหรียญที่เพิ่ง list มาใหม่มาได้ไม่นานนะครับในกระดาน Binance นะก็ตามสูตรเดิมแล้วเพื่อนๆเมื่อไหร่เนี่ยที่เราเห็นเหรียญ list ใหม่เนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยมันอาจจะมีFOMO บ้างนะอะไรบ้างอาจจะดีดบ้างนะแต่ว่า ก็เป็นเรื่องปกติครับเมื่อไหร่ที่ราคาเนี่ยมันเริ่มมีการขายมากขึ้นเนี่ยก็ บ่งบอกได้ว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยเทรนขาลงเนี่ยมาแล้วเพราะว่าการที่เราเล่นเหรียญ list ใหม่เนี่ยโอกาสที่แบบราคามันจะลงเนี่ยค่อนข้างสูงกว่านะรอจังหวะที่มันทุบแรงๆทุบใหญ่ๆเนี่ยแล้วเราสามารถหาจังหวะ short ได้นะเพราะว่าเหรียญที่ list บน Binance นะครับก่อนที่เขาจะมา list บน Binance เนี่ยมันก็มีการ list บน DEX ต่างๆ หรือว่า list บน chain ต่างๆ ที่มันแบบราคาต้นน้ำมากๆเลยอ่ะบางคนที่เขาได้เหรียญโปรเจกต์พวกนี้มาในราคาต้นน้ำมาเขาก็สามารถนำมาขายเทขายทำอะไรกันได้ง่าย ๆ เลยนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยได้ราคามาต่ำมากๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ย การเล่นเหรียญต้นน้ำหรือว่าเหรียญที่เพิ่ง list มาใหม่ใน Binance นะครับหน้า short เนี่ยค่อนข้างได้เปรียบนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรอให้ราคามันลงก่อนหรือมีแท่ง volume แท่ง reaction ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาไล่แกะกราฟเจ้าตัวนี้กันนะครับ ซึ่งใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับ เรามาไล่ดูกราฟกันนะครับ ก็ time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยก็ตามสูตรนะครับราคา list มาเนี่ยก็อาจจะมีย่อบ้างอะไรบ้างนะแล้วก็มีvolume ดันอยู่ค่อนข้างโหดเลยนะครับ ในชุดตรงนี้เนี่ยก็ดันโหดเลยนะถ้าเกิดเราเห็นแท่งแบบนี้เนี่ยเราไม่ต้องไปรีบเล่นนะครับรอก่อนนะอันนี้เนี่ยเป็นการลากกิน liquidity นะ เพราะว่าตอนที่ราคาเหรียญเนี่ยมัน list มาแรก ๆ เลยเนี่ย funding fee อยู่ที่ประมาณ 1-2%เลยนะครับ ลบอยู่ที่ 1-2%เลยบ่งบอกถึงคนเนี่ย short เยอะมากๆนะครับ แล้วเจ้ามือเนี่ยก็คือแบบเจ้ามือรายใหญ่นะเขาก็พยายามลากราคาไปให้สูงที่สุดเท่าที่เขาจะลากได้นะ เพื่อจะกิน liquidity ของฝั่ง short นั่นเองนะครับ ก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ยังไม่เล่นนะเราก็รอหาจังหวะก่อน ซึ่งพอถึงจุดหนึ่งนะครับที่ฝั่ง short เนี่ยเริ่มแตกแล้วนะพอร์ตเริ่มแตกแล้วเนี่ยก็จะมีสัญญาณการ take profit ของรายใหญ่นะครับก็จะมีการทุบกราฟกลับลงมานะจะสังเกตเห็นได้ว่าเฮ้ยไอ้แท่งเนี้ยแหละ จังหวะนี้เนี่ยแหละจะเป็นจังหวะที่แบบ โครงสร้างเทรนของชุดตรงนี้เนี่ยจะเปลี่ยนไปแล้วนะเพราะว่าราคาเนี่ยขึ้นมาชนบริเวณโซนแนวต้านด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นแนวต้านด้วย สังเกตจาก สำหรับเพื่อนมือใหม่นะยังดูไม่ออกนะครับ สังเกตเห็นได้ว่าเฮ้ยครั้งแรกเนี่ยที่ราคามัน list ขึ้นมา ครั้งแรกเลยวันแรกเลยเนี่ยราคาเด้งมาที่โซน 1.5 ดอลลาร์นะแล้วก็ทุบกลับลงมาก็ทำเป็นกรอบไว้ครั้งที่2เนี่ยราคาขึ้นมาอีกที่โซนไอ้ 1.5 ดอลลาร์นะครับหลังจากนั้นราคาก็ทุบอีกนะ ครั้งที่3นะครับขึ้นมาโซน 1.5 ดอลลาร์อีกครั้งนะก็ทุบกลับลงมาอีกแสดงว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจุดขายสำคัญมากเลยนะเป็นแนวรับจิตวิทยาด้วยนะเลข 1.5 ดอลเนี่ยก็ค่อนข้างสวยนะครับก็หลังจากนั้นเนี่ยที่เราวิเคราะห์เห็นแล้วว่าตอนนี้เนี่ยแรงซื้อมาหือแรงขายเนี่ยมันตบกลับลงมาแท่งมือถือมาอย่างนี้ครับใน time frame 1ชั่วโมงเนี่ยบ่งบอกถึงเลยว่าตอนนี้เนี่ยแรงขายเริ่มเข้ามาแล้วหาจังหวะ sell ได้นะก็รอจังหวะที่ ราคานะครับหลุด low นะครับหัวหลุด low ตรงนี้นั่นเองเราก็สามารถหาจังหวะเล่นหน้า sell ได้นะครับ ซึ่งเราก็มาไล่ดูกราฟมาเรื่อยเนี่ยก็มาดูชุดที่ผมส่งสัญญาณแล้วกันนะครับ ก็เป็นเทรดวันที่ 13 นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นชุดตรงนี้เลยนะครับ ราคาเนี่ยมันก็มีการ ไหลลงมาเรื่อยๆนะครับ ตามโครงสร้างเทรนขาลงของมันนะเพราะว่าแบบรายใหญ่นะครับเขาลาก short จนแตกแล้วเขาก็เริ่มไล่ take profit นะครับ ส่วนคนที่ได้ AirDrop มาก็เริ่มมาไล่เทกันนะครับ ไล่เทเก็บกำไรกันก็หาจังหวะ sell ได้เรื่อยๆครับเพราะว่า ชุดตรงนี้นะครับเราก็สามารถ sell ได้นะก็คือชุดตรงนี้อ่ะ ผมทำเป็นกรอบแนวรับแนวต้านไว้แล้วนะครับ ราคาเนี่ยมีการ break out ลงมานะครับ ในชุดของตรงนี้ ราคาเนี่ย break หลุดแนวรับมานะครับ ก็มองได้ว่ามันจะลงมาต่อที่โซนบริเวณแนวรับชุดล่างๆนะครับ ก็เป็นแนวรับที่มันเคยเด้งครั้งก่อนนะ ก็มีโอกาสสูงที่มันจะลงมาโซนแถวๆนี้ได้เลยนะไอจังหวะ break out ชุดนี้เนี่ย เราสามารถเข้า short position ได้เลยนะครับ ในชุดของตรงนี้ แท่ง break out ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างสวยนะ เพราะว่าราคาเนี่ยหลุดแนวรับกรอบสีแดงมานะครับ ก็มีโอกาสลงมา test แนวรับใหญ่ได้นะ อันนี้ก็ค่อนข้างสวย แต่ว่าผมเองเนี่ยไม่ทันนะครับ มาทันเทรดตรงนี้ละ ก็จะเป็นเทรด ชุดตรงนี้นะครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าเฮ้ยราคาเนี่ยมันมีการ ลงมา test โซนบริเวณโซน 0.9 0.93 0.94 ประมาณนี้นะครับ โซนแถวนี้ราคามันก็ sideway ของมันนะครับ ก็เป็นการพักตัวของราคานะราคาเนี่ยมัน sideway อยู่ในกรอบนี้ ซึ่งสิ่งที่กราฟทำนะครับ ก็วิ่งอยู่ในกรอบนี้แหละจนสุดท้ายเนี่ยมันเริ่มเสียทรงแล้ว เริ่มเสียทรงก็คือชุดตรงนี้เนี่ยเริ่มมีการ break out และ rebound ขึ้นไปได้นิดเดียวนะครับ แล้วก็ตบกลับลงมา อันนี้คือ confirm นะครับ เป็น break out นะครับ เป็น bear flag นะครับ ก็จะเป็นโครงสร้างของ chart pattern นะนี่เพื่อนๆก็ไปสามารถ search ดูพวกหลักการ chart pattern ได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดสรุปสั้นๆเลยก็คือราคามัน โดนตบหลุดแนวรับลงมาเองบ่งบอกถึงแรงซื้อเนี่ยมีปริมาณเยอะมากๆ เอ้ย แรงขายนะครับ มีปริมาณเยอะมากๆเลยนะ ก็ทำให้ราคาเนี่ยหลุด ทุบหลุดแนวรับมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถเข้า short ตรงนี้ได้เลยนะไอจังหวะแท่งที่ มันตบกลับลงมาอีกรอบเนี่ยไอเนี้ยลงมา test แล้วก็ rebound ได้นิดเดียวแล้วก็ตบกลับลงมานะครับ ก็สามารถเข้าได้ตั้งแต่โซน 0.9 ประมาณนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่า entry ผมเนี่ยค่อนข้างสูงหน่อยให้ไปที่ 0.94 เลย ตั้งแต่แท่งเบรกแท่งแรกนี่แท่งนี้เลยนะครับ ก็เข้า short position ไปส่วน stop loss นะครับ เราจะวางไว้ที่เหนือ high เดิมที่ราคาเคย rebound ไปถึงประมาณ 1.03 นะครับ ส่วน TP อยู่ที่ประมาณ 1 ต่อ 1 นะ เทรดนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทรดที่ win ไปนะครับ profit ประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ราคาเนี่ยก็ลงต่อมาจริงๆนะครับ ลงมาโซนบริเวณแนวรับนี้นะครับ เพราะว่าราคาครั้งที่แล้วเนี่ยมันมีการ ลงมานะครับที่บริเวณโซนแนวรับนี้แล้วมันก็เด้งขึ้นไปทำ high ใหม่แล้วก็เป็นไปได้สูง ถ้าเกิดราคามันหลุดตรงนี้แล้วเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะลงมา test ที่ จุดที่มันเคยขึ้นไปครั้งก่อนได้นะครับก็ประมาณโซนกรอบแถวๆนี้ก็หา take profit แถวๆนี้ได้นะครับก็ RR 1ต่อ1ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทรดที่ไม่ได้ยากนะครับ แล้วก็ไล่ดูโครงสร้างเทรนก่อนและอีกอย่างเป็นเหรียญที่ list ใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าเหรียญ list ใหม่บน Binance นะครับ โอกาสที่เปิดตลาดมาแล้วเนี่ยโอกาสที่มันจะไล่ทุบเนี่ยก็ค่อนข้างสูงนะเพราะว่าคนที่ได้ราคามาต่ำๆนะครับ ก็เอามาเทขายกันบน Binance นะครับ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันนะครับ ก็ขอฝากกลุ่ม Community Wafer Crypto ด้วยนะครับ เป็นกลุ่ม Community Trader สำหรับเทรดเดอร์สายคริปโตคนไทย 100%เลยนะ เพื่อนๆที่ยังเหงาๆอยู่นะก็สามารถมาหาเพื่อนเทรดแลกเปลี่ยนพูดคุยแบ่งปันประสบการณ์ศึกษาหาความรู้ต่างๆ ได้ในกลุ่ม community นะก็มีเพื่อนๆที่เป็นเทรดเดอร์นะมาเทรดกันแบบ 24 ชั่วโมงเลยนะ เพื่อนๆก็สามารถเข้ากลุ่มมาพูดคุยกันได้นะครับ ลิงก์กลุ่ม community อยู่ที่ใต้ description คลิปนี้นะครับส่วนนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะก็สวัสดีครับ